สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราจะไปสอนน้องชามอยนะครับกับน้องคอกี้ที่ชลบุรีครับเป็นยังไงต้องรับชมครับ
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
เล่นกันเลย ดูว่าลาเป็นเด็กหัวอ่อนหรือหัวแข็งนะครับ เวลาเราดึงนะครับเนี่ยเห็นไหมเริ่มขับ ดีนะดีนะตัวผีสู้เว้ยเฮ้ยใช้ได้นะแสดงว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาทำอะไรกับเขานี่เขาโกรธมากเลยนะที่ผมบอกว่ากัดสายคือการต่อต้านเห็นปะแสดงว่าเขาเริ่มดุกับคนแปลกหน้าแล้วนะ นี่ รับคอย เก่งมากครับรับ ไม่มันดูน่ากลัว รับคอย เก่งมากครับรับคอย เก่งมากลูกรับคอย เก่งมากครับรับคอย เก่งมากลูกรับคอย เก่งมากครับรับคอย เก่งมากลูกรับคอย เก่งมากครับรับคอย รับมาแล้วมา come on รับมาเนี่ยเอาเป็นจังหวะเป็นจังหวะที่เขาสามารถเลือกเองได้ว่าเขาขยับ
จากที่เห็นไปนะครับว่าผมทำให้ดูแล้วคราวนี้ผมก็จะรู้ครับว่านิสัยน้องคอกี้ตัวนี้เป็นอย่างไรคราวนี้เป็นเรื่องของเจ้าของที่ต้องลงมือทำครับสุนัขจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาได้ยินกับหูนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันว่าเจ้าของผู้ชายทำแล้วน้องหมามีปฏิกิริยายังไงครับ
เราเบาๆมือนะคุณนัทเนาะ ประเด็นความสำคัญคือเวลาดึงเสร็จให้หย่อนนะครับโอเคนะเนี้ยสมมติจังหวะเนี้ยคือ silent command คำสั่งไร้เสียงเนาะเป็นท่า stand by ด้วย1 2ไปเลย ไปเลยค่อยๆดึงถูกแล้วไงได้นี่ กลับมาเลยคุณนัทกลับมาเลยกลับมาเลย ดึงนั่นแหละแล้วก็หยุดอยู่ที่เดิมปุ๊บ เอาให้ขาหน้าน้องอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายคุณนัทเก็บรายละเอียดดีๆดึงไปเลยดึงเลยจังหวะ1 2 3เรารอน้องรับตอบ4เนาะคือเขาให้เขานั่งหรือหมอบยอมแพ้เองนะครับถ้าเราเป็นคนชี้นำเขาเนี่ยนั่งหมอบแล้ว refresh ละนับ5เรียกชื่อชมลูบหัว2ทีครับเก่งมาก
เก่งมาก
1 2คุณนัทต่อเลยรับคอย กลับ แล้วก็ชมพอครับ
รับคอย
Eye contact กลับที่เดิมช้าๆชมครับ
เก่งครับคอย
มาองศาด้านหน้าเนี่ยแหละถูกได้กลับที่เดิมชม
เก่งมาก
เนี่ยเวลาคุณทำจริงๆรับมันยอมเลยนะ ถ้ามันมีหลักให้มันนิดนึงอ่ะละชมเก่งมากลูบหัวสองที1
เก่งมาก
2แล้วชมครับไปเลยไม่ต้องสื่อสารขึ้นมากลับที่เดิมแล้วชมถูก eye contact ตัวนี้ผมอยากได้ตัวนี้กลับที่เดิมหูลูกกับ eye contact ชม ตากลมเชียวเก่งมาก เดี๋ยวไปรับมา พอแล้วชม โอเค ได้นี่
เห็นน้องผู้ชายไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาครับเจ้าของผู้หญิงครับ ก็จะมีปฏิกิริยาเช่นนี้เหมือนกัน อะไรก็ตามที่ทำดูไม่ง่ายนะครับ แสดงว่าน้องหมามีความเข้าใจก่อนหน้าที่จะเจอผมนะครับ ไปดูกัน
เราจะลูบเขาอีกทีหนึ่งตอนที่เราเดินวนเราต้อนเขาแล้วเขายอมให้เราต้อนเห็นหูล้านนะครับลูบค้างเลยเห็นไหมแล้วก็ eye contact ก็เริ่มมีมองแม่มากขึ้นตอนนี้ทั้งที่น้องเขาอะโวยวายแต่เขาจะมองน้องเขาน้อยลงได้ไหมนี่คือเรียกสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าแม่เขาละไม่หันไปเลยเห็นหูไหมล้าบอกแล้วว่าล้ามันไม่ได้ดื้อด้วยนิสัยแต่เรื่อง เขาเรียกว่าดื้อด้วยจังหวะที่เราแบบไม่คมเรียกไม่คมไม่ใช่เลี้ยงไม่เป็นผมย้ำทีนะไม่มีบ้านไหนเลี้ยงไม่เป็นแต่จังหวะมันไม่คมน้องหมาเลยเข้าใจผิดคิดตามไม่ทันด้านหน้านะครับด้านหน้าคือการข่มล้าบอกว่าเรากำลังเอาจริงกับเขาแล้วเราจะเปลี่ยน position เขา ถูก face to face ถูกกับชม contact ดีตากลมแล้วนะตาเปลี่ยนจากตอนที่ผมเข้ามานะชม สองที1 2ตอบสายทิ้งเลยกับชม กับถูก contact สวยกับ ชมหน้า face to face ถูกกับที่เดิม ได้ตามได้เนี่ยชม2 3นั่งยองๆก็เรียกรับไปหา ชม ถูก
เห็นไปแล้วนะครับ ระหว่างน้องคอกี้เนาะต่อไปก็น้องชามอยครับ น้องชามอยเนี่ยก็มีนิสัยเหมือนดื้อๆซนๆเนาะเริ่มตามพี่คอกี้ ผมทำให้ดูแล้วเป็นยังไงไป
พยายามเอาปลายเท้าเราเป็นเส้นลอยๆให้ขาหน้าเขาไม่เกินปลายเท้าเรากลายเป็นว่าผมเป็นคนแบบหน้านี่มันยอมยากสุดเลยล่ะ แซวไว้ได้ มันมีเรื่องนึงนะเวลาเขาพิงกันเราอยู่ครับกัดเลียทับพิงถูกไหมเนี่ยคือทับพิงเวลาก่อนชมจริงๆแล้วเก็บรายละเอียดนิดนึงคือถอยมา โมจิคอย ตรงไหนที่ทำผ่านไปแล้วเราก็จะปล่อยไปเลยครับเก่งมากโมจิคอย แต่หูผมสวยสู้คนของผมไม่ได้นะเก่งมากโมจิคอยหูของผมเป็นการกระดิกของคุณคือการลูบ การกระดิกคือการไม่เสถียรไม่มั่นใจว่าเองคือใครเก่งมากลูกโมจิคอย เก่งมากลูกโมจิคอย เก่งมากครับโมจิคอย เนี่ยไม่ยอมให้ผมต้อนเห็นไหมเห็นนะเห็นบิดตัวไหม แต่เขาถอดใจไว เก่งมากลูกโมจิคอย โมจิมาครับ Good job ใช้คำว่าฟรีฟรีตัวนี้เก็บเอาไว้ใช้เฉพาะตอนที่ถอดสายคอ โมจิ ฟรีแล้วก็ action อย่างเงี้ยครับเขาจะรู้อ๋อจบละ
ต่อมาก็คุณเจ้าของครับไปเราไปดูคุณเจ้าของพร้อมกัน
สายมือก่อนเนาะนิ่งๆก่อนเนาะ โอเคแล้วหย่อนสายด้วยนะครับอย่าลืมหย่อนสายนะที่ให้หย่อนสายทุกครั้งคืออยากจะรู้ว่าน้องหยุดยืนเองไหมครับบุคลิกของน้องอ่ะลุกลิกกำลังหันแล้วเดินได้เลย แล้วเดินกลับมา ธรรมดาน้องตัวนี้ดึงเหรอ
ดึงค่ะถ้าอยู่ข้างนอก
โอเคอ่ะแต่ก็หยุดปุ๊บจัดท่าสวยๆครับ วัน1 2 3รอโมจิตอบ4ได้0เป็น1คือเขาเปิดใจให้เราไหมเปิดใจให้คนจูงไหมแต่นั่งหมอบที่เนี้ยมันต้องเป็นตำแหน่งที่เราเลือกเนาะเราจะฝึกเขานิสัยให้เขาเกิดความไว้ใจเราผิดมามันเริ่มหายไปละนั่งหมอบเลยเป็นนับ5 1 2 3 4 5
โมจิเก่งมาก
แล้วหัว1 2คอยถือสายด้านข้างครับลองดู eye contact กับชม
เก่งมาก
eye contact สวยหูสวย
เก่งมาก
โอ้ย eye contact ดี โหถ้าเจอกันเด็กๆปานิ genius ไปแล้วหมา
เก่งมาก
ไม่ต่อต้านแม่เขาเลยนะไม่มีลุกเลยนะ
คอย
ลืมชมเปล่ากลับก่อนกลับแล้วชมเก่งมาก
เก่งมาก
คอยด้านหน้าครับ
คอย
การชมคือการ bookmark เขาไว้ว่าอีเวนต์นี้ต้องจบอยู่ที่ไหนเก่งมาก
เก่งมาก
คอยเดินวนหูก็ดีช่วย
คอย
ชมครับ
เก่งมาก
ถอยหลัง
คอย
แล้วรีคอเนาะเรียกไป เอาเลย
โมจิมานี่
ถึงตัวชม
เก่งมาก
อ่ะตาสุนัขเชิญถ้าคอยแบบรู้มากหูมันจะไม่รู้ มันมีได้เราได้แต้มไงหูมันมา
ก่อนเจอคลิปครูเอกอะไม่คอยลองเอาสายมาเล่นอะก็คือเดินเลย
เดินเลยใช่ไหม
เดินเลยใช่
2กำลังหันแล้วเดินแล้วคุณนัทกำลังเลยแล้วเราค่อยมา double lock 4ด้ามเดินไปปุ๊บแล้วเดินกลับมาใช่แล้วกลับที่เดิม2 3รอโมจิตอบ4ไว้ยอมแพ้ delay หน่อย นางหมอบแล้วอ่านนับ5เรียกชื่อชมลูกหัวนะ
โมจิเก่งมาก
1 2 5กลับที่เดิมแล้วชมครับ
เก่งมาก
ได้อยู่
เก่งมาก
ชมครับ
เก่งมาก
ชมแล้วลูบหัว2ทีครับ
เก่งมาก
ยองก็เรียกไปหา
โมจิมานี่ มานี่เร็ว
สนุกขึ้น
มานี่เร็วโมจิ
ถึงตัวชม โอเค
อย่างที่เห็นไปในคลิปนะครับน้องชามอยกับน้องคอกี้เนี่ยจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งกับหู เจ้าของต้องทำให้เป็นครับแล้วก็หลายๆบ้านเนี่ยเวลาดูหลายๆคลิปใช่ไหมครับจะเข้าใจว่าเอ๊ะเจ้าของไม่ค่อยดุผมบอกเลยว่าเจ้าของดุมากแล้วมีวินัยมากครับแต่อย่างที่บอกครับว่าพอเป็นน้องหมาที่มีความใจกล้าครับความสื่อสารจะคลาดเคลื่อนครับประมาณนี้เนาะครั้งหน้าเรามีคลิปอะไรต้องติดตามนะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน